อุ้ยเกือบมองไม่เห็นดอกนี้ทุกท่านจ้านี่มันบัง เกือบแนมบ่เห็นเช็คก่อน เช็คจ้า เนี่ย ตัดรากเอาไว้นี่ <laughs> บ่เอารากไปแม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่เอารากไปจ้า อันนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้ โอ้ ใช่อยู่ดูอันนี้มันเป็นจุดอย่างนี้ก็เลยไม่มั่นใจอะค่ะ เดี๋ยวนะ ใช่อยู่ แหมเกือบเดินผ่านเพราะว่ามันมีจุดตัวนี้ค่ะ ก็เลยไม่มั่นใจเนาะ งึดหลายแต่ต้องดูขามันนะคะเป็นขาขาวๆอย่างเงี้ย เนาะ แหมเจ๊ก็เกือบพลาดไป สวย มีทีละดอกสองดอกนะคะแต่ว่าดอกสวยมากจ้า ดอกเขากำลังอวบอั่นสวยงามเลยจ้า โอ้ย เอาหัก หักก็ไม่เป็นไรหักก็เอาไว้นี่ <laughs> นี่จ้ะโอ้โหสวยมากเลยแทบไม่ต้องทำความสะอาดเลยจ้ะ อ๋อถากแม่ เกือบพลาดเลยนะเนี่ย ดู มองเกือบไม่เห็น ดูมี3ดอก3ดอกพี่น้อง เดี๋ยวเจ๊ก็จะเอาอะไรกลบไว้นะคะเนี่ย มาเก็บเห็ด เก็บเอาไว้ กินตอนหน้าหนาวอะค่ะเพราะว่าหน้าหนาวนี่เราเข้าป่าไม่ได้นะคะ อย่างเข้ามาดูก็คือมาดูหิมะ นี่ คุณเพียงดินนะคะ เจ๊เรียกเพียงดิน จักเอิญไอหยังดอกเจ๊เอิญเพียงดินเนาะอู้สวยอะพี่น้องจ๋า งามขนาดจ้ะ สวยมาก งามบ่พี่น้อง มันไม่มีออกเยอะนะจ๊ะทุกท่านจ๋า แต่ว่ามันเพิ่งเริ่มออกหรือเปล่า ก็เลยแบบออกตรงนั้นนิดนึง ตรงนี้นิดนึง ดอกก็เลยแบบสวยขนาดนี้เลยจ้า คักขนาด วันนี้ก็ไม่ค่อยรีบก็เลยมีเวลาตัดขานะจ๊ะ แต่ถ้าวันไหนที่มาเก็บหลังเลิกงานอะไรเงี้ยนะ โอ้โหรีบมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมืดเร็วอะจ้ะ นี่โอ้โหสวยมากทุกท่าน ป๊าดเอาไปผัดพี่น้องจ๋า เจ๊บอกฝรั่งอยู่วันนี้จะทำเมนูผัดเห็ดนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ งามค่ะพี่น้องเนี่ยแบบนี้เอาไปผัดดีมากเลยค่ะทุกท่านจ๋าหนอนไม่มีเลยอูแข็งมากจ้ะหัวน่ะ หัวอย่างแข็งจ้ะแล้วมาเจอสองดอกนี่อีก เบิ้งดอกนี่ไหมโอ้ยเนาะโอ้ยหักเลยเพี่ยเนี่ยดูเฟิร์นเยอะมากเฟิร์น <laughs> โอ้ยมาตัดขากันหล่นแล้วค่ะ พอมีเวลาเนาะก็ตัดขาไปด้วยเพี่ยสวยอะงามขนาดพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่น่ะ โอ้ยนี่ ยุงไหม ยุงเยอะมากเจ๊ลืมเอายากันยุงมาพี่น้องจ๋าลืมเอามาอยู่ในรถไหมค่อยลืมเพี่ยโอ้ยนะตาก็มองไป มองรอบๆมองใต้ต้นเฟิร์น <laughs> มีอีกบ่นี่ เช็คข้างๆนิดนึง <laughs> มีสองดอกทุกท่านจ๋าเดี๋ยวนั้นเน้นหน่อย โอ้ยดอกตูม ดู สวยมาก โอ้ยดอกงามค่ะ ตัดไว้นี่เลยค่ะ โอ้โห สวยอะ่ะ ดู งามขนาด งามค่ะงามโอ้โหซ้อนหลายปัว เดี๋ยวเราเคลื่อนที่ไปเก็บ ดอกนี้ค่ะวันนี้อากาศดีดีนะคะทุกท่าน อากาศดี <laughs> เจ๊ก็ไม่ค่อยถ่ายให้เห็นตัวเจ๊เลยเนาะ <laughs> แต่เจ๊เองนี่แหละ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวนะ เก็บยังไงเนาะดอกนี้เนาะ โอ้โหดู เน้นๆค่ะทุกท่าน เพีย อ๋อติโถ เดี๋ยววันนี้จะตัดแบบใจเย็นนะคะเอาตัดขาไปด้วยเลยค่ะ จะได้สวยๆเนาะ นี่ เพราะว่าพรุ่งนี้เจ๊ทำงานแล้ว ก็จะนอนเร็วนิดนึงนะคะ นี่ โอ้โหโอ้โหหนอนน่ะ หนอนชัยทุกท่านดู ป๊าดติโถ อุ้ยแทบไม่ได้เลย <laughs> อุ้ยแทบไม่ได้เลยตัดออกตรงนี้อย่างนี้ เพีย สวยอยู่จ้า เดี๋ยวขอเอา รากที่เราถอนเอาไปใส่ไว้ก่อนคืน นี่ หาที่กลบไว้ <laughs> ดอกนี้ นี่ดอกนี้ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นเลยนะจ๊ะนี่ นี่ โอ้ย หญ้าบังหญ้าบังไว้นะจ๊ะ อุ้ยเนาะ งามขนาดจ้ะ ปิดเอาไว้อย่างเน้นๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาซ่อนไว้ในนี้ <laughs> ซ่อนไว้คือเก่าจ้า งามค่ะ <laughs> จะเอ๋นะจ๊ะ เพีย ตัดไว้เลยค่ะ เขาจะได้รู้ว่าเราเข้าแล้ว อุ้ย นี่งามค่ะ อุ้ย พี่น้องจ้า อุ้ยดู สวยจ้า บ่ตัด ไม่ตัด <laughs> ไม่ตัดขาอีกแล้วพี่น้องจ้าโอ้ เสียงเนาะ อุ้ยดำปี ดำ ดำมากเลยจ้า แดดแรงแรง ดู โอ้โหสวยจ้ะ ตรงนี้มีแต่ดอกสวยๆงามๆด้วยจ้า ไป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 เก็บตรงนั้นอีก โอ้ยตะกาข่อยอยู่ใสเนาะบัดนี้ เห็นเห็ดแล้วตะกร้าหายเลยพี่น้อง ดู อุ้ย ดู ว้าดอกไหม เดี๋ยวอยู่ไหนอีก ไปเนาะ เดี๋ยวด้วยจ้ะ หาอีกสักก้อน ไซระบาดนี่ นี่ค่ะทุกท่าน นี่ พี่ โอ้ย อันนี้หัวหลุดเลย หัวหลุดจ้ะ <laughs> เดี๋ยวจะไปดูดอกนั้นก่อน ตะกร้าอยู่ไสเนาะบัดนี้ ไปดูดอกไม้อันนี้ โอ้ย ดอกเห็ดพี่น้อง จักได้บ่ได้ดอกนี่ กลับมาเบิ่งไม้ปาด เบิ่งขาไหม เอาดีนะที่กลับมาดู อุ้ยโชคดีที่กลับไปมาดูจ้ะ โอ้ยโอ้ยนั่นนี่นี่นี่ตะกร้าอยู่เพียโอ้ยหลงมอง โอ้ย ดูจ้ะทุกท่านจ้ะ เอาจะสิเต็มแล้วเฮ็ดจังไดละบาดนี้ เฮ็ดจังไดสิบมันสิเต็มแล้ว เอาเนี่ย เวลาเอาตะกร้ามา ไม่ใหญ่ <laughs> มันก็เก็บได้เยอะ งงมากเลย งงจริงๆค่ะทุกท่าน เอานี่ ยังไม่ได้ตัดขาเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยออกไปตัดเนาะ อุ้ยเอา เรียงดีๆ อุ้ยไปค่ะ <laughs> ข่อยคือบ่ได้เมื่อบ้านจักเทือดอกพี่น้อง เอ้า โอ้ยเจอดอก นี่อีก เอ้า เพิ่มทีละดอกสองดอก โอ้ย ตกเขาเฮียเบิดซะเนาะข่อยก็ได้เนาะ เบิ่งแน่ เขาสิลงไปแม่ชันขนาดเลย คือจะตีลังกากับตะกาเห็ดตกเขาคอพับซะเนาะเดี๋ยวตาข่อยก็มองไปเพิ่นเด้ออุ้ยงามขนาดพี่น้องอุ้ยปลาสวยจ้ะ